อยากเป็นครู ต้องทำยังไง สวัสดีครับ ผมชื่อนางสาวชลิสา เผ่าสอน เลขที่ 27 อยู่ชั้นม.3/14 จากที่ผมไปศึกษามานะครับ อาชีพครูเนี่ยเป็นอะไรที่ยากลำบากพอสมควร นอกจากจะต้องเตรียมการเรียนการสอนแล้ว ยังต้องคอยดูแลนักเรียน คอยทำภาระหน้าที่งานนอกเหนือจากการเรียนการสอน แล้วก็เป็นอาชีพที่ได้รับแรงกดดันพอสมควรเลย ไม่งั้นถ้าจัดการความเครียดไม่ดีอาจจะต้องไปพบจิตแพทย์นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาสัมภาษณ์ ก็คือพี่ชายของเรนนั่นเองนะครับ ก็ไปทำความรู้จักแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์เขากันเลยนะครับ
สวัสดีครับ คุณครูช่วยแนะนำตัวเองแล้วก็บอกประวัติตัวเองมาคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครูชื่อครูพัชรภพ วราเสริมสุขแต่ว่าเรียกชื่อเล่นๆก็คือครูสมาร์ทครับคือสอนวิชาสังคมอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล5วัดพระปฐมเจดีย์ ก็ขอพูดถึงประวัติส่วนตัวนี่ก็เป็นเรื่องของการมาเป็นครูแล้วกันนะครับก็ ฟังประถมช่างมันนะครับแต่ว่ามัธยมนะเรียนที่ โรงเรียนพระปฐมเจดีย์นะครับโรงเรียนประจำจังหวัดตอนนั้นเรียนเข้าไปที่เอก ศิลป์คำนวณก็คือเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับสุดท้ายมาจบเป็นครูสังคม นะมันก็ชีวิตมีการพลิกแพลงนิดนึง ก็ตอนเรียนมหาลัยก็คือเข้าที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ก็ตรงกับคณะสายอาชีพครูเลยก็คือศึกษาศาสตร์เอกวิชาสังคม นะครับก็คือที่สอนสังคมเนาะนะครับถึงแม้จะเรียนคณิตมาเนาะศิลป์คำนวณมาแต่ก็สุดท้ายก็คือเข้ามาเป็นครูสังคมนะครับ
ทีนี้ ช่วยอธิบายถึงหน้าที่หลักๆของครูให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
หน้าที่หลักของครูจริงๆก็คือสอนนะครับคือการสอนคือการให้ความรู้นะครับการให้ความรู้แต่ว่าครูจริงๆไม่ได้สอนอย่างเดียวนะครับคือ ครูจริงๆนะครับมีภาระหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยที่เยอะแยะนะครับแต่หลักๆคือหน้าที่การสอนไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียวแต่คือการศึกษามาด้วย ศึกษาหาความรู้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะพูดอะไรคิดได้พูดอะไรแล้วก็พูดไปมั่วซั่วนะครับเราก็ต้องมีการศึกษาความรู้ด้วยส่วนงานภาระนอกเหนือนะคือมันเป็นสิ่งที่ต้องพบเจอทุกงานอยู่แล้วนะครับครูก็เช่นกันนะครับแม้กระทั่งงานเอกสารนะครับงานบัญชีครูก็ต้องเจอเท่านั้นนะครับแต่เราก็ต้อง ปรับปรุงพลิกแพลงนะครับตามยุคสมัยให้ได้
แล้วคุณครูมีการจัดการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเตรียมตัวอยู่แล้วนะครับเราต้องดูเด็กดูบริบทสังคมดูบริบทโรงเรียนด้วยว่าโรงเรียนนี้ลักษณะเด็กเป็นยังไงบ้างมีความพร้อมทางด้านอุปกรณ์นะครับหรือ ทีวีโทรทัศน์นะครับหรือบางอย่างเราก็ต้องเตรียมมาเองด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าโรงเรียนจะต้องเตรียมมาให้แต่เราก็ต้องดูความพร้อมของเด็กด้วยเด็กมีลักษณะบุคลิกยังไงชอบเรียนชอบกิจกรรมมากกว่ากันก็สามารถนำมาใช้ในการปรับแปล
แล้วคุณครูที่ดีควรมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
คุณสมบัติสำหรับการเป็นครูที่ดีจริงๆแล้วก็ความเอาใจใส่ความขยันความอดทน มันก็มีหมดทุกอาชีพจริงๆนะครับก็ไม่ได้แนะนำอะไรพิเศษก็นะครับ แนะนำก็คือทุกอย่างนั่นแหละ ในสิ่งที่ดีระเบียบวินัยทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะการพูด อันนี้คือสิ่งที่ต้องฝึก ถ้าเรานะครับพูดไม่เป็นพูดไม่ชัดนะครับไปสอนเด็กๆก็งงไม่เข้าใจ นะครับหรือความกล้าการกล้าแสดงออก นะครับการกล้าแสดงออกเนี่ยก็สำคัญสำหรับอาชีพครูและหลายๆอาชีพถ้าเราไปสอนเด็กแล้วเรามาอายนะครับเด็กก็จะไม่เคารพ นะเพราะนั้นเราต้องมั่นใจ นะครับแต่การที่จะมั่นใจได้เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมที่ดีด้วย ครับประมาณนี้
แล้วมีเทคนิคสอนเด็กยังไงให้เด็กเข้าใจเนื้อหาที่เรากำลังสอนบ้างครับ
ก็นะครับต้องมี การตามเหตุการณ์ให้ทันนะครับเด็กสมัยนี้ค่อนข้างติดตาม สื่อนะครับที่ดึงดูดความสนใจนะครับหลายๆอย่าง ครูก็จะต้องศึกษานะครับและก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กได้เช่น เด็กอาจจะพูดถึงกระแสเรื่องของการ์ตูนครูก็จะต้องมีการ์ตูนเอามาใช้ในการทำสื่อนะครับหรือสื่อการสอนเนาะสื่อการสอนนะครับหรือ ใช้คลิปวิดีโอวิดีทัศน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรียนและเด็กสนใจนะครับเพื่อมาเป็นสื่อในการเรียนนะครับรวมถึงกิจกรรมเด็กสมัยนี้สมาธิค่อนข้างสั้น นะครับ5 นาทีนี้ก็คือไม่สนใจละนะก็อาจจะต้องมีการแบ่งเวลานะครับในการจัดการเรียนการสอนและก็กิจกรรมที่เหมาะสม ซึ่ง การเรียนการสอนหรือส่วนที่เป็นเนื้อหาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เด็กไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อเพราะนั้นเราก็ต้องให้มันอยู่ในเวลาที่พอประมาณสักประมาณ5 นาทีนะครับที่พูดไปเมื่อกี้นะครับและก็ต้องมีกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับและกิจกรรมที่สอนเนี่ยก็ต้องเป็นแนว active learning นะซึ่งก็คือกิจกรรมที่ให้เด็กได้มีส่วนร่วมกับการเรียนประมาณนี้นะครับเด็กก็จะสนใจเป็นพิเศษ
แล้วรายได้เริ่มต้นของคุณครูนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ประมาณ 15,000ครับ15,000ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเป็นสมมติเราเป็นอัตราจ้างเนี่ยนะครับเราไปจ้างที่โรงเรียนไหนเอกชนบางที่ก็ให้เงินไม่เท่ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปอยู่ที่ไหนและก็ดูที่ผลงานของเราด้วยว่าเราปฏิบัติผลงานได้ไหมแต่ถ้าเป็นข้าราชการทั่วไปก็จะเป็นประมาณ 15,000 16,000นะครับขึ้นอยู่กับวุฒิการเรียนของเรา นะครับประมาณนี้
แล้วตำแหน่งใน โรงเรียนเนี่ยมีการจัดตำแหน่งอะไรกันยังไงบ้างครับ
สำหรับการเลื่อนตำแหน่งของอาชีพครูนะครับก็จริงๆแล้วมันก็ต้องดูที่ผลงานด้วยปกติครูก็จะมีถ้าเป็นราชการเนาะนะครับมันก็จะมีการประเมินนะครับรายปีทุกปีอยู่แล้วนะครับเขาจะเรียกว่าPA WPA อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะต้องเอาผลงานที่ตัวเองได้ไปสร้างไว้นะครับกับโรงเรียนนะกับสถานศึกษานะครับเอามานำเสนอเพื่อดูว่าเรามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเลื่อนขั้นไหม นะครับแต่ถ้าเป็นอัตราจ้างก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอัตราจ้างไม่มีการเลื่อนขั้นนะครับไม่มีการเลื่อนขั้นแต่ว่าถ้าอยากเลื่อนขั้นได้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองก็คือไปบรรจุครูให้ได้นะครับ
ถ้าอยากเป็นครูเนี่ยเราต้องเรียนต่อสายไหนด้านไหนแล้วคณะอะไรบ้างครับ
สำหรับการจะเป็นครูนะครับก็แนะนำเลยนะครับก็คือ นะครับเลือกคณะที่ชอบ หรือถ้าเป็นตอนเรียนมัธยมเนี่ยเลือกสายที่ชอบเพื่อที่จะได้ศึกษาสายนั้นนะครับโดยเฉพาะก็คือศึกษาให้เรียนรู้แตกฉานไปเลยหรือจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องศึกษาโดยเฉพาะในสิ่งที่เราชอบก็ได้นะครับเรียนรู้สิ่งที่เราไม่ถนัดหรือว่าสิ่งที่เราไม่รู้จักได้เพื่อที่จะได้มีความรู้กว้างขวางมากขึ้นนะครับเมื่อเรียนจบม.6 แล้วเนาะนะครับไปเลือกเรียนมหาลัยนะครับตามหลักก็แนะนำแบบทั่วไปคือมหาลัยที่ค่อนข้างดีนะครับพร้อมหรือตรงกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นมากที่สุดนะครับก็ถ้าจะเป็นครูนะครับคณะที่เราต้องศึกษาก็จะเป็น ศึกษาศาสตร์หรือบางที่ก็ใช้คำว่าครุศาสตร์นะครับก็เป็น คณะที่เกี่ยวกับครูโดยเฉพาะและเราก็ต้องไปเลือกเอก เราชอบ เอกหรือว่าเราถนัดวิชาอะไรเราก็เลือกเอกนั้นเช่นถนัดคณิตศาสตร์ก็ไปเป็นเข้าเอกคณิตศาสตร์ เอกสังคมเงี้ยก็เข้าเอกสังคมภาษาอังกฤษก็เข้าเอกภาษาอังกฤษขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะครับ
ตอนที่คุณครูเริ่มทำงานเนี่ยมีขั้นตอนการจัดหางานยังไงบ้างครับ
ตอนที่ครูเริ่มทำงานนะครับก็ตามหลักนะครับถ้าเรายังเป็นอัตราจ้างเนาะนะครับเราก็จะต้อง มีการนะครับติดตามประชาสัมพันธ์ จากแหล่งสื่อต่างๆ Facebook อินเทอร์เน็ตออนไลน์แต่ว่าต้องมีความน่าเชื่อถือนะไม่ใช่ไปติดต่อมั่วซั่วนะครับนะมีความน่าเชื่อถือเงี้ยหรือว่าอาจจะไปสอบถามคนที่ทำงานสายงานด้านนี้ นะครับว่าเอ้ยมีการรับตำแหน่งอะไรไหมนะครับตำแหน่งขาดอะไรไหมแต่ถ้าเราเป็น ครูนะครับอยากเป็นครูที่เป็นราชการเลยนะครับเราต้องมีการเตรียมตัวอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบนะครับติดตามข้อมูลว่าเขาสอบอะไรบ้างดูนะครับสังกัดที่เราจะสอบ จริงๆครูก็มีสังกัดหลายสังกัดเนาะนะครับสปทเอยอปทเงี้ยนะครับ ก็คือของเทศบาลเนาะนะครับกทมกรุงเทพนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากไปต่อที่ไหนแต่จริงๆแนะนำก็คือถ้า สมัครที่ไหนได้ก็สมัครไปก่อน นะครับและ หลังจากนั้นนะครับถ้าเราสอบผ่าน ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมีการเรียกไปถ้าเกิดบัญชีขาด
การสอนเด็กมีความท้าทายอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับความท้าทายก็คือการต้องติดตามข่าวสารอยู่เสมอ นะครับและต้องรู้เท่าทันนะตามทันเด็ก ซึ่งสมัยนี้เป็นสังคมที่ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับเด็กสามารถไปเสพข้อมูลต่างๆได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับตามไม่ทันอาจจะกลายเป็นว่าเราก็ดูเหมือนเป็นคนรุ่นหลังคนล้าหลังนะครับก็ส่งผลต่อ ความน่าเคารพของเรานะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายก็คือการติดตามข่าวสารอยู่เสมอ นะครับและก็ต้องรู้เท่าทันเด็กด้วยนะครับสังคมเด็กมันมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยเสมอ
แล้วเคยมีเหตุการณ์อะไรในชั้นเรียนที่ แล้วรู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่ามันน่ารักดีตลกตลกอยากจะเล่าให้ฟังไหมครับ
ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เป็นยากลำบากแล้วกันนะครับพูดถึงที่ยากลำบากก่อนก็คือ มันมีทุกรูปแบบนะครับถ้าที่เคยเจอมาหนักสุดก็คือเด็กต่อยกันในชั้นเรียน นะครับแล้วเราก็ต้องไปห้ามเนอะนะครับ คือมันก็เป็นหน้าที่ของเราแต่จริงๆแล้วทางที่ดีคือไม่ควรให้เด็กอะนะครับ มาต่อยกันตั้งแต่แรกก็ดีที่สุด นะครับ อันหนึ่ง ใช่มันดีที่สุดก็คือไม่เด็กต่อยกันแต่กูจะรู้ได้ไงมันจะต่อยกันหรือไม่ต่อยกันเนี่ย ใช่ปะ เราก็เข้ามาทีหลังอะเนาะ เออ ก็นะครับครูก็ต้องไปห้ามเอาเนาะก็คือตามสถานการณ์นะครับคือ เราไม่รู้หรอกว่าเด็กมีปัญหาอะไรกันเนาะนะครับเพราะเราก็ไปสอนตามแต่ละห้องคือไม่ใช่ห้องประจำชั้นเราด้วยนะครับเราก็ไม่รู้เด็กมันทำกันแต่ว่าเราต้องมีการ รับมือเตรียมพร้อมนะครับต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้วยนะครับอย่าตื่นตระหนกนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรียบร้อยสุดท้ายเด็กก็คุยกันได้นะครับคืนดีกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าไม่คืนดีกันก็คงต้องแยกนะให้เด็กอยู่คนละโซนอย่ามายุ่งเกี่ยวกันจะดีที่สุดส่วนเหตุการณ์ที่น่ารักของเด็กเนี่ยจริงๆมันก็มีหลายเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก็ มันไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง น่าสนใจเท่าไหร่ นะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่เด่นมากเท่าไหร่แปลกเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องทั่วไป ก็คือเด็กตั้งใจเรียนเนาะนะครับประมาณนี้
คุณครูมีแรงบันดาลใจอะไรทำให้อยากเป็นครูครับ
อ๋อนะครับสำหรับการเป็นครูแรงบันดาลใจก็คือ พ่อ บิดา นะครับคือบิดาไม่ได้เป็นครูหรอก นะครับแต่ว่าท่านชอบสอน นะทำการสอนอยู่เสมอ นะครับบางทีเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็แบบว่าโอ้ทำไมพูดอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อเหมือนเดิมเนาะแต่จริงๆแล้วคือก็คอยตักเตือนคอย ให้ข้อมูลเราเสมอเนาะนะครับสำหรับ ป้า <laughs> ก็ท่านก็จะคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอนะครับแล้วก็ด้วยความที่ท่านชอบสอนนี่แหละนะเราก็เลยเอาชอบนะครับการสอนเหมือนกัน นะมันก็เหมือนเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับสุดท้ายแล้วก็มาเป็นครูจนได้นะครับ ด้วยความพยายามของเราและก็แรงบันดาลใจจาก พ่อนะครับ
แล้วคุณครูมีเคล็ดลับอะไรในการทำให้เด็กนักเรียนสนใจชั้นเรียนไหมครับ
สื่อที่น่าสนใจทันสมัย นะครับอาจจะมีสมัยนี้ก็ต้องมีนวัตกรรมเข้าไปด้วยนะครับซึ่ง พูดถึงคำว่านวัตกรรมก็คือสิ่งใหม่ๆเนาะสิ่งที่เด็กไม่เคยเจอเนี่ยพอ คนเรามักจะสนใจแต่สิ่งใหม่ๆถ้าเด็กได้เจอสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เด็กชอบเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเด็กชอบอะไรห้องนี้ชอบอะไรคนนี้ชอบอะไรแบบไหนนะครับถ้าเราจับจุดตรงนี้ได้นะครับเราก็สามารถดึงดูดความสนใจของเด็กได้ทำให้เด็กสนใจเวลาเราสอนหนังสือได้นะครับ และมีหลายเทคนิคมากๆนะถ้าเราได้เป็นครูเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้เอง นะครับประมาณนี้นะครับ
แล้วถ้าตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรนอยากจะเป็นครูคุณครูมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะแนะนำให้ผมบ้างไหมครับ
พูดแบบทั่วไปเนอะนะครับก็ตั้งใจเรียนนะครับและก็ศึกษาคอยศึกษาหาข้อมูลเข้าตัวเองเสมอนะครับความรู้รอบตัวความรู้เฉพาะสายที่เราชอบนะครับได้หมดเลยนะครับยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่นะครับเราได้รับความรู้เท่าไหร่เราก็จะเป็นผู้ให้ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งเท่านั้นนะครับยิ่งเรามีข้อมูลเยอะเราก็จะให้ข้อมูลได้เยอะนะครับและยิ่งเราข้อมูลน้อยนะครับเราพูดไปเงี้ยมันก็จะเหมือนเราพูดไปมั่วๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีการเตรียมความพร้อมข้อมูลแค่ไหนนะครับ นอกจากตั้งใจเรียนนะครับ ฝึก ปฏิบัตินะครับการพูด สนทนา การกล้าแสดงออก นะครับและการใช้น้ำเสียงการพูด นะครับที่น่าสนใจคือ คุณไม่รู้นะว่าเรนแบบว่ามีการพูดที่ดีมากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับก็ ถ้าหมายถึงว่าถ้า Rowbow เอาจริงนะพูดจริงๆแบบว่าตั้งใจพูดนะครับหน้าห้องหน้าอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้า ฝึกตรงนี้ได้จะดีมาก นะครับช่วยสำหรับอาชีพนี้ได้ นะครับ สุดท้ายนี้ จบงานแค่นี้ครับไปละเอาละเนี่ย โบได้เป็นคนจบ
ก็หลังจากที่ได้สัมภาษณ์มานะครับเรนก็ได้รู้ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายอย่างมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่สมาร์ทที่มาให้สัมภาษณ์ ในวันนี้มากๆเลยนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
นี่จะเป็นการสรุปความคิดเห็นหลังจากสัมภาษณ์แล้วนะครับ จากสัมภาษณ์นะครับเรนอยากแสดงความคิดเห็นกับอาชีพนี้ว่าอาชีพคุณครู เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน แล้วก็ความมีระเบียบวินัย นอกจากนี้แล้วนะครับ อาชีพครูสำหรับเรนมันมีคุณค่าทางใจสำหรับเรนมาก เรนคิดว่า อาชีพนี้มันให้มากกว่าความรู้ครับ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่เรนจะอธิบายว่าทำไมเรนถึงอยากจะประกอบอาชีพครู เพราะว่าหลังจากที่ได้รับแรงบันดาลใจมานะครับ เรนรู้สึกอยากจะประกอบอาชีพข้าราชการครูมากๆนะครับ คือคุณครูคนนั้นเขาแบบสร้างแรงบันดาลใจไว้ให้เรนมากๆเลยนะ เรนเลยอยากจะเป็นเหมือนกับเขาเหมือนกัน อยากจะถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนได้เข้าใจมากที่สุด อยากให้การเรียนการสอนมาสนุกสนาน อยากให้การเรียนการสอนของเราหรือตัวเราเนี่ยเป็นหนึ่งในความทรงจำดีๆของนักเรียนเองครับ อยากจะเป็นจุดพักใจให้สำหรับนักเรียนที่เหนื่อยล้าทางกายและทางใจเลย ก็ ถ้า เกิดว่ามีโอกาสได้พูดขอบคุณคุณครูคนนั้นนะครับเรนก็อยากจะบอกว่าคุณครูคนนั้นเป็นคุณครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ อุตส่าห์รับฟังแล้วก็ให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ หวังว่าต่อจากนี้ เรนจะประสบความสำเร็จแล้วก็ <laughs> ผมอาจจะเรียบเรียงคำพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่า ต่อจากนี้จะพยายามฝึกฝนมากขึ้น ศึกษามากขึ้น เพื่อที่จะเป็นคุณครูที่มีคุณภาพให้ กับ เด็กๆในรุ่นต่อไปได้อีกนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดมีแค่นี้ครับ ขอให้มีวันที่ดีครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ